สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fon Channel ยูทูบ นะ อ่า มันพรุ่งนี้เนาะ พรุ่งนี้มีธกสนะ สิบหก เดือนธันวาปี หกหก นะ ก่อนไปดูธกสกันเนาะ แอดฝากกดติดตามช่อง Fon Channel ยูทูบ ด้วยนะ ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ เพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมคลิปวางเลขของแอดนะ แล้วก็ฝากเพจ Facebook แอดฝนรวยทรัพย์หกสามหกสามด้วยนะ ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปดูผลงานในการวางเลขของแอดได้นะ ว่าเข้าหรือไม่เข้ายังไงเนาะ ชอบก็ตามไม่ชอบก็เลื่อนผ่านเนาะ ฝากเพจสำรองนิดนึงนะ แอดฝนรวยทรัพย์สองนะ ช่วงนี้พี่มาร์ครายงานบ่อยนิดนึง ก็ฝากเข้าไปกดติดตามเพจสำรองกันด้วยนะจ๊ะ โอเคนะ วันนี้มีธกสละคลิปรัฐบาลแอดลงไปแล้วธกสมาต่อกันเลยนะ จริงๆธกสมันมาก่อนแต่ว่า รัฐบาลคนมันดูเยอะกว่าธกสมันปิดรับเก้าโมงเนาะ งวดที่แล้วออกหนึ่งหกสองเจ็ดหกนะ เจ็ดหกก็ออกซ้ำรอบก่อน อ่ะ รอบนี้แอดฟันอะไรมาดูกันเลยเนาะ ฟันสี่ ลองแปด อย่าลืมเอาสี่แปดไปเล่นเป็นตัวเจาะแล้วก็วิ่งรูดสิบเก้าประตูเนาะ เจาะสี่เก้า สี่เจ็ด สี่เก้า สี่เจ็ด สี่สาม แปดเก้า แปดเจ็ด แปดสาม เน้นสี่ เน้นสี่ สอง แปด สอง สามตัว สี่ แปด หก สี่ แปด สาม หนึ่ง หก แปด โอเค ฟัน ฟันสี่ลองแปดนะ ธกสเจาะ อ่า อย่าลืมเอาสี่แปดไปเล่นเป็นตัวเจาะแล้วก็วิ่งรูดสิบเก้าประตูบนล่างนะ สี่เก้า สี่เจ็ด สี่สาม แปดเก้า แปดเจ็ด แปดสาม เน้นสี่สอง แปดสองนะ สามตัว สี่แปดหก สี่แปดสาม แล้วก็หนึ่งหกแปดนะจ๊ะ ธกส ประจำงวด สิบหก เดือนธันวานะ ปีหกหกนะจ๊ะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเนาะ ก็ เล่นกันเบาๆเนาะ โอเคนะจ๊ะธกสฟันสี่รองแปดเนาะก่อนไปแอดก็ฝากกดติดตามช่อง Fon Channel ยูทูบ ด้วยนะ แล้วก็เพจ Facebook แอดฝนรวยทรัพย์หกสามหกสามแล้วก็แอดฝนรวยทรัพย์สองนะ ฝากเข้าไปกดติดตามกันด้วยนะ วันนี้แอดไปก่อนนะจ๊ะ เจอกันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้วันเสาร์เนาะ มาลุ้นรัฐบาลกันจ้ะ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย สวัสดีนะ